มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันวิชาประวัติศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วในคลิปก่อนนู้นนะคะ เราจะมาทบทวนในเรื่องสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทยนะคะ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ชาติ หมายถึง ประเทศที่อยู่อาศัยและดำเนินชีวิตของประชาชน เครื่องหมายที่แทนความเป็นเอกราชของชาติไทยก็คือธงชาติไทยและเพลงชาติไทยนั่นเองนะคะ ต่อไป ธงชาติไทยนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ซึ่งแปลว่าธงสามสีนะคะ มีสีอะไรบ้าง เราเรียนมาแล้วสีอะไรบ้างคะแล้วผืนธงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผืนธงนี้แบ่งออกเป็น5แถบ มีสี3สีนะคะ นักเรียนให้จำให้ได้นะคะ ความหมายของสีแต่ละสีของธงชาติของเรานะคะ ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา น้ำเงินงามตาหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนั่นแหละค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ธงชาติมี5แถบ มีสี3สีค่ะ เพลงชาติไทยนะคะ เป็นเพลงประจำชาติ ซึ่งเปิดเวลา 8.00 นาฬิกา และเวลา 18 นาฬิกาของทุกวันนะคะ เมื่อได้ยินเพลงชาติเราต้องยืนตรงแสดงความเคารพ คนไทยนะคะ ต้องร้องเพลงชาติไทยให้ถูกต้องทั้งเนื้อร้อง ทำนองและจังหวะค่ะ เนื้อเพลงชาติไทยนะคะ คุณครูพานักเรียนอ่านไปแล้ว ทีนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะได้ร้องเนื้อร้องให้ถูกต้องนะคะ เอาชี้ตามเลยค่ะ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ หทัยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทย ทวีมีชัยชโย เป็นไงคะ พอนักเรียนได้เรียนเรื่องของเพลงชาติไทย แล้วได้ฟังที่คุณครูเปิดคลิปไปให้ฟังแล้ว แล้วพาอ่านในเนื้อร้องนะคะ ในเนื้อเพลง ทีนี้นักเรียนคงจะร้องเพลงชาติได้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะมาลองฟังอีกทีหนึ่งซิ